Stronger than ever, hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes
เอิมก็สวัสดีกับรายการ Demeter Gameing มีคนขอมาว่าให้สอนโหลด จี ที เอ และอืม San Andreas แล้วกัน เออ แป๊บ อันนี้ก็เว็บโหลดเดี๋ยวจะให้ไว้ใต้คลิปแล้วกัน เออ ก็เข้ามาเว็บเนี้ย อืม ใช่ไหมพอเข้ามาก็เลื่อนลงมาข้างล่าง มันก็จะคลิกโหลดตรงนี้ ปึ๊บ มันก็จะกดกดกดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้ตัวหน้ามา Set up Path ก็เอานี้ไปเลยปุ๊บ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 กดคอปคัดลอกหรือจะกด Ctrl C ก็ปุ๊บปุ๊บกดใช่ไหม จึ๊บพอดาวน์โหลดเสร็จก็กด Set up Run Next แล้วก็อันนี้ Next อ่า Path มันให้ใส่ก็ปึ๊บไป Next อาจจะเออขอโทษที อ้าวหรือว่าอันนี้วะแป๊บนึงนะ เฮ้ย อ่าลอง โอเค อ๋อ ใช้ได้แต่คลิกขวาก็คัดลอก กด Control อย่างนั้นไม่ได้ ก็ลองติดตั้งติด โอเค ตอนนี้ก็โหลดกำลังจะเสร็จเรียบร้อยโอเค แล้วก็ ตรงเนี้ยกดตรงนี้เลย โอเคนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก เออ ตัวเกมอะไรน่าจะอยู่เออนี่ปรึบนี่ นี่ มันก็แล้วแต่ว่าคุณใส่ในไหน มันก็จะมีเข้าเกมที่นี่ โอเคก็ลากันแค่
I'm at a payphone trying to go home.